สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มีรายการบั้งไฟช่องสะงำครับ ตุลาการโดยไอายกะทิไอายซีหมงนะครับผมคิวจุดบั้งไฟวันพุธที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับผมมาเริ่มกันที่บั้งแรกเลยครับคาถาเทพครับบั้งที่หนึ่งนะครับ ตามโดยบั้งที่สองคำหมากทองครับบั้งที่สามสิริมงคลครับ บั้งที่สี่ สีกาตองครับ มักบังใดเชียร์บังใดกลับไปให้กำลังใจทีมงานมิตรภาพไทยกัมพูชานะครับ บังที่ห้าพรไพลินครับ บังที่หก เทพ ปากแดง <laughs> เทพปากเก้าเก้าบวกเอ็ดที่เด็ดเก้าเก้านะครับผม <laughs> ก็รอลุ้นรอเชียร์ครับ ผู้ใดไปก็ส่งข่าวนะครับ บังที่เจ็ดเขยวังหินครับ บังที่แปดทีว่ากรมาบักจอนครับ บังที่เก้าเสือเถ่าครับ บังที่สิบเก่งเจริญครับ ลุงหลอดก็เชียร์เก่งเจริญครับ เขยวังหินครับที่ว่าก่อนครับเสือเถ่าบุ้ยคือเสียหลาย <laughs> บังที่สิบเอ็ดสหายพันจอครับ บังที่สิบสองเทพทับหลวงครับ เทพทับหลวงนี่ลุงหลอดก็เชียร์ครับ บังที่สิบสามจันดีเบิกฟ้านะครับผม บังที่สิบสี่สามเป็นตะยานนะครับ หรือสามอันตรายนั่นเองครับ ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หากผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ